สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่หูสู่คนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำครัว Channel ครับผม ห่างหายกันไปโดนครับครับช่องคนทำครัวครับมื้อนี้เชฟมีเมนู ปลาทูน่ามาแนะนำครับผมแบ่งปันกันครับผมมื้อนี้เชฟจะเฮ็ดเป็น spicy tuna ครับผม spicy tuna ครับอะโวคาโด นี่ครับเชฟจะหั่นปลาทูน่าหรือว่าสับก็ได้ครับละเอียดแบบนี้ครับ เตรียมพร้อมใส่นี่ครับ แล้วก็จะใส่ ต้นหอมซอยครับผมหอมซอยนะครับเชฟใส่หอมซอยเข้าไปครับผม แล้วตามด้วย spicy มายองเนสครับผม ตามด้วยคอนเฟลกนิดหน่อยครับคลุกเข้าคนให้เข้ากันครับผม คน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 ให้เข้ากันครับ นี่เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่ครับซอสพริกเกาหลี หรือว่าโทบะจังเองครับ ใส่เข้าไปสัก เครื่องช้อนครับช้อนน้อยครับช้อนชาเนาะครับเนาะ คนให้เข้ากันครับผม คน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 ให้เข้ากันครับโคเลโคเลโคเล ภาษาญี่ปุ่นว่าโคเลโคเลโคเลเนาะครับคนให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเป็น ถึงขั้นตอน การห่อครับผมใส่ข้าวเข้าไปบางคนอาจสิเบิ่งว่าโอ้ยเชฟคือใส่ข้าวหลายแท้บ่หลายเดะครับ ข้าวนี่แค่ร้อยกรัมครับ นี่ครับแล้วก็จะใส่ทูน่าเข้าไปที่เรา คลุกเคล้าเข้ากันแล้วใส่เข้าไปข้างในครับ ตามด้วยอะโวคาโดสักสองชิ้นครับผม แล้วก็จะม้วนม้วนม้วนครับ นี่ครับออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับนี่เป็นอะโวคาโดครับอะโวคาโดครับ เราสิแบ่ง ลูกหนึ่งเราแบ่งผ่าสี่ครับเราเอาแค่หนึ่งส่วนสี่ นี่ครับ เชฟบางท่านอาจสิสไลด์บ่คือกันนะครับ มีวิธีการสไลด์แบบหลายแบบครับแต่ว่า ส่วนเชฟแล้วสิเฮ็ดแบบนี้ครับสไลด์สไลด์บางๆแบบนี้ครับ แล้วถึงจะเอามา on top หน้า spicy มากุโระที่เรา ห่อเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับ on top ไว้ ประมาณนี้ครับ นี่ เราก็สิเหยาะ spicy mayonnaise on top อีก เพื่อความอร่อยครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเมนู spicy มังโรอะโวคาโดครับผม